รีวิวเหยื่อ สูตร น้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่ครับ วัตถุดิบก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็ มันครับ หัวมัน อันนี้ใส่น้อยๆนะครับ มันมีน้อย ผสมให้เข้ากันครับ มีอยู่สามอย่างครับ วัตถุดิบนี่มีหัวมัน ยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็ ห้ำอ่อน ห้ำอ่อนครับ ผสมนี่มันเข้ากันครับ นะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ เข้ากันก็เอาห้ำใส่เลย แล้วก็ หมักไว้จัก 15 นาที ก็เอาไปใส่ มันกลับหัวมันบัดนี้ นั่นละ คลุกๆ ให้มันกลับหัวมัน พอแล้ว นะ ดองมันไว้บัดนี้ นี่ ก็แล้วครับ เอาไว้ประมาณ 15 นาที เอาอันนั้นมาใส่ครับ เบิ่ง เป็นแนวใด <laughs> รีวิว รีวิว มันใส่กับกับเด้อครับตัวนี้ นี่ครับ หัวมัน มันสิใส่กับกับแนวนี้เลยครับ เวลาเราใส่ก็เอามาก็ มันจะมีอัน แนวให้ปักอยู่แล้วครับนะ ปักเข้าไปอยู่นั่นนะครับ นั่น แล้วก็ งะมันขึ้นมาครับ ระวังเลยครับตัวนี้ โค้งมันขึ้นมานี่มันสิดีดมือครับ นี่ครับ ใส่ง่ายครับ แล้วแล้วครับ หลังหนึ่ง ไปใส่ไปใกล้ๆ ทางหนูแล่นนะครับ นี่ครับ ใส่จั่งซี้เลยครับ เป็นอันเสร็จหนึ่งอันครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานครับ